แม่ค้าขาหนูขอทุเรียนแบบนี้ สุกแบบนี้ แบบนี้นะคะ คือสุกแบบสุก ไม่ใช่สุกแบบงอม ไม่ได้สุกแบบกรอบ เอาสุกแบบนี้ เข้าใจไหมคะ สามารถแบบนี้ แล้วก็สามารถฉีกแบบนี้ นี่ เขาเรียกว่าสุก เมื่อวานเอาให้ มันงอมไป เข้าใจไหมอ่ะ สุกแบบฉีกแบบนี้ เอามาเป็นชิ้นๆแบบนี้ได้ เห็นไหมคะ ความนุ่มของมัน แล้วมันก็กินแบบนี้ขอบคุณทุเรียน ขอบคุณที่มันอร่อยมาก น้องหมาอยากกิน <laughs> ฉีกได้แบบนี้ เข้าใจหรือยัง อีสี ทุเรียน เอาแบบสุกแบบนี้แม่ค้า ต้องส่งวิดีโอให้ดูไหม สุกแบบนี้ สุกแบบฉีกได้แบบนี้ โอเคไหม อืม อืม อธิบายยังไง อืม ปีนี้ได้กินทุเรียนเยอะมาก อืม ขอบคุณทุเรียน อืม ฉีกนะคะ ไม่รู้จะบอกแม่ค้ายังไงว่าขอสุกแบบเนี้ย เออ พอบอกสุกแม่เอางอมให้กูเลย อืม อร่อยมาก น้ำลายไหลแล้วอ่ะ <laughs> อืม ใครชอบกินทุเรียนมันบ้างนะ คือชอบมากนะ อืม อร่อยจริง อืม อร่อย นั่นค่ะ มันไม่แข็งไง มันไม่กรอบไง มันอร่อยไง เข้าใจยัง อืม อร่อยมาก อืม อ่ะ เอาไปกิน อืม อร่อยอ่ะ อืม ใครกินค้างไว้วะ อืม อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงๆอืม อร่อยที่สุด อืม ใครปลูกทุเรียนมา อืม อร่อยมาก เนี่ยมันต้องแบบ ฉีกแบบนี้ได้อะ เออ ไม่รู้จะบอกแม่ค้ายังไง สุกแบบไหนอะ อืม เนาะ สุกอ๋อ สุกแบบเนี้ย อร่อยมากนะคะ ใครเป็นเจ้าของทุเรียนมั่งอะ ใครเป็นเจ้าของสวนทุเรียนมั่ง สุกคาปิง อร่อยมาก เกิดมาในชีวิตกินครั้งเดียว สุกในปิง อร่อยมาก อืม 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 อ่ะ พอแล้ว แม่ค้ารู้แล้วนะ ว่าดิฉันชอบทุเรียนแบบนี้นะคะ สุกแบบนี้นะคะ ไม่ได้สุกแบบสุก สุก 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 ไม่ไหวมันเละ <laughs> โอเคเนาะ อืม ไปแล้วค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ